สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาทำแกง เผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ ก็จะมีไก่นะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็มาหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน่อไม้เราก็จะต้มน้ำทิ้งน้ำหนึ่งนะคะ มีโหระพา พริกแกง น้ำตาลทราย ชูรส กะทิกล่องนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีทำเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่กะทิไปประมาณครึ่งกล่องนะคะ อีกครึ่งกล่องเราก็จะเอาไว้ใส่ทีหลังนะคะ ค่ะ เราก็จะเคี่ยวกะทิให้แตกมันเลยนะคะ ค่ะ พอกะทิแตกมันแล้วเราก็จะเอาพริกแกงลงไปผัดให้หอมนะคะ ค่ะ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะในการ ผัดพริกแกงนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะ พอกะทิเริ่มจะได้ที่แล้วเราก็ จะเอาไก่ลงไปผัดนะคะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ เหลืองสวยแล้วนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะผัดให้ไก่สุกเลยนะคะ ค่ะ พอไก่เริ่มสุกแล้วพี่มิตรก็จะเอา หน่อไม้เปรี้ยวลงไปผัดด้วยนะคะ หน่อไม้ดองนะคะ สูตรพี่มิตรนะคะ จะทำแบบนี้นะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วพี่มิตรก็จะเอาน้ำนะคะ เทลงไปนะคะ ค่ะ ใส่น้ำเทลงไปเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะปรุงนะคะ ใส่น้ำปลาประมาณสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะนะคะ ชูรสครึ่งช้อนชานะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเคี่ยวต่อไปอีกนะคะ ค่ะ ลงใบมะกรูดค่ะ ค่ะ จะชิมรสชาติดูนะคะ ค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ค่ะ แล้วจะเคี่ยวไว้ประมาณสิบ สิบห้านาทีนะคะ ให้น้ำลดลงนะคะ ค่ะ พอน้ำลดลงแล้วเราก็จะเอากะทิที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สีสันสวยมากเลยค่ะ น่ารับประทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ต่อไปเราก็จะลงใบโหระพาเลย เลยนะคะ พอโหระพาสุกเราก็จะปิดไฟนะคะ ปิดแก๊สนะคะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ทานกับขนมจีนก็ได้นะคะ ค่ะ เราก็จะตักเสิร์ฟเลยนะคะ ตักใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ พี่มิตรก็จะทานกับขนมจีนนะคะวันนี้ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สุดท้ายนี้พี่มิตรต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่มิตรมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ